ไพ่ใบที่หนึ่งนะฮะกับหัวข้อที่ว่าพรสวรรค์คุณมีพรสวรรค์อะไรในตัวของคุณกับคำถามไพ่ใบนี้ตำแหน่งนี้ว่าคุณมีลักษณะนิสัยอย่างไรที่ชัดเจนนะพร้อมนะครับนะพร้อมนะเรามาดูกันนับหนึ่งนับสองนับสามคุณได้การ์ดใบนี้ครับ เอาละฮะก็เป็นรูปคุณตำรวจนะครับมาช่วยคนคลอดลูกบนรถยนต์นะฮะก็มีผู้หญิงนะครับนอนนอนหงายนะอยู่ในรถยนต์ ในด้านหลังนะครับแล้วก็คุณตำรวจเนี่ยอุ้มลูกนะครับนะก็เป็นรูปเกี่ยวกับว่าคลอดบุตรในรถโดยมีตำรวจมาช่วยนะครับอ่ะนิสัยเป็นยังไงชอบอ้าเหรอไม่ใช่นะคุณเออ นะครับนิสัยเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่นนะครับนะคุณเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่นและมักจะมีเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่า ช่วยเหลือคนในยามฉุกเฉิน นะครับนะมักจะมีแบบว่าเป็นคนที่เวลาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะเฉพาะฉุกเฉินก็จะนึกถึงเราเป็นประจำนะจึงทำให้คุณนั้นมีโอกาสได้ช่วยคนเสมอๆนะครับแล้วก็เป็นที่ปรึกษาที่ดีนิสัยของคุณคือมักจะมีเพื่อนฝูงนะหรือว่าคนสนิทนึกถึงเราเป็นประจำในการที่จะแก้ไขปัญหาถูกต้องไหมครับเวลาเกิดเรื่องอะไรคิดไม่ออกบอกไม่ถูกอึดอัดใจอะไรนึกถึงเราเราช่วยได้ใช่ไหมจ๊ะอืมเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับเป็นลักษณะแบบนั้นเป็นคนที่แบบว่าจิตใจดีชอบช่วยเหลือผู้คนไปหมดเนี่ยนิสัยของคุณคืออะไรก็ได้ที่ช่วยคนได้เราสามารถช่วยอะไรก็ได้ช่วยสังคมได้เราก็ช่วยเป็นลักษณะแบบนั้นจริงไหมครับแม่ชีเฉลิมเนี่ยเป็นไหมนะนะครับก็จะเป็นคนที่แบบนิสัยโดดเด่นคือบางครั้งเนี่ย รักเพื่อนมากๆใช้คำนี้ละกันเนาะหมายถึงความรักเพื่อน สามารถออกหน้าแทนเพื่อนได้รักคนที่เรารู้สึกว่าสนิทสนมนะเพื่อนมีปัญหาคนสนิทเป็นปัญหาคนในครอบครัวมีปัญหาคุณบ้านสีขาวส่วนใหญ่ออกรับหน้าแทนทุกคนได้จริงไหมครับอ่ะตอบมาจริงไหม นะครับโดยประมาณโดยประมาณนะจะเป็นคนลักษณะแบบนี้เนาะแล้วก็เป็นคนแก้ไขสถานการณ์ได้ดีเลยในเรื่องที่เกี่ยวข้องถ้าตัวเองเกี่ยวข้องกับเรื่องงานคุณสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีเลยเรื่องงานที่อยู่ตรงหน้าเป็นคนที่จะตัดสินใจเร็วทำอะไรปุ๊บปั๊บรับเลยนะเป็นคนตัดสินใจเร็วทำอะไรรวดเร็วนะไม่ค่อยเรียบร้อยหรอกเป็นคนไม่ค่อยเรียบร้อยเนี่ยลักษณะนิสัยไม่ค่อยเรียบร้อยทำอะไรทำเร็วๆนะคิดเลยทำเลยคิดเลยทำเลยลักษณะแบบนี้ถึงเวลาอยากทำทำถึงเวลาไม่อยากทำก็ไม่ทำแต่ชอบช่วยเหลือคนอื่นชอบดูแลคนอื่นมีเหตุขัดข้องอะไรหรือมีเรื่องอะไรก็มาจะช่วยเหลือคนอื่นนะครับอ่าเป็นประมาณนั้นนะนั่นคือบ้านสีขาวนะครับจริงหรือเปล่าไหนลองตอบเข้ามาพี่อวรินทร์บอกว่าใช่ค่ะเขาชอบช่วยเหลือคนนะน้องฟ้าตรงมากๆนิสัยสามีเลยรักเพื่อนที่สุดใครเดือดร้อนไปช่วยนะอย่างไวยกเว้นเมียจ้า นะป้าบอกว่าตรงมากค่ะเรื่องให้คุณพ่อนะก็เป็นคนรักเพื่อนนะครับนิสัยที่โดดเด่นคือรักเพื่อนรักฝูงรักคนที่เรารู้สึกว่ารักด้วยหากมีอะไรที่เพื่อนฝูงหรือว่าคนที่เราคนที่เราบ้านสีขาวรักกันเนาะก็มาจะช่วยเยี่ยอย่างเต็มที่เอาคนที่รักนะแต่ถ้าคนที่ไม่รักก็ไม่แลนะครับนะเออเป็นอย่างนั้นไหมพี่จีนเลือกให้ใครน่ะไหนตอบสิพี่จีนน่ะนะเลือกให้ใครจ๊ะนะนะเพราะนั้นเนี่ยเขาก็จะเป็นคนลักษณะแบบนั้นนะครับแม่ชีบอกว่าใช่ค่ะอ่ะเราไปดูไพ่ใบที่สองนะครับสำหรับไพ่ใบที่สองพรสวรรค์นะของคนคนนี้นะครับนะบ้านสีขาวมีลักษณะอย่างไรเรามาดูไพ่กันนะครับคุณในไพ่ใบนี้ครับ อ่าเป็นลักษณะแบบเทียนนะครับที่มันหลอมละลายเนี่ยนะครับนะหลอมละลายจนไปถึงแบบว่าใกล้จะหมดเล่มแล้วนะครับนะเป็นเทียนที่หลอมละลายนะครับอ่ะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึง พรสวรรค์ของคนคนนี้นะบ้านสีขาวหรือว่าแม่ชีเฉลิมบุตรศรีหรือว่าคนที่เลือกให้นะนะครับบอกได้เลยว่าเป็นคนที่อดทนนิ่งได้สูงมากครับ จริงไหมเป็นคนอดทนเป็นคนทำอะไรที่อยู่นานๆได้เอามาเอออดทนถึงเขาจะว่าไม่ดีถึงเขาจะนู่นนี่นั่นไม่ดีเราก็อดทนได้ถูกต้องไหมครับนะค่อนข้างที่จะอดทนสูงในเรื่องสิ่งต่างๆที่ที่เกิดขึ้นเราค่อนข้างที่จะคอยเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องยืนหยัดในสิ่งที่ทำนะอดทนในสิ่งที่เกิดขึ้นอดทนเพื่อรับผิดชอบเขาเรียกอะไรนะรับผิดชอบหน้าที่ได้ดีอ่ะใช้คำนี้ก็ได้ครับนะเป็นคนรับผิดชอบหน้าที่ได้ดีแต่ว่าจริงๆพรสวรรค์ถ้าพูดถึงพรสวรรค์คืออดทนสูงมากๆครับจริงไหมฮะแม่ชีเฉลิมนะฮะนะครับลูกของพี่อาร์ตวรินทร์อดทนไหมนะครับเวลาเขาอยู่กันในสังคมไม่ได้อยู่กับเรานะเราต้องมองตอนที่เขาอยู่กับเขาของเขาสังคมของเขานะเพราะว่าบางทีอยู่กับแม่น่ะเขาก็จะมีอีกอารมณ์หนึ่งแต่ถ้าเกิดเขาอยู่ในแบบของเขาเขาอดทนได้นะเขาไปได้แต่เมื่อไหร่ที่มีแม่หรือว่าคนในครอบครัวมันก็จะล้มแผลใช่ไหมแต่เวลาเขาอยู่ในสังคมเนี่ยค่อนข้างที่จะอดทนสูงมากๆค่อนข้างที่จะยืนหยัดในสิ่งที่ตัวเอง เอ่อมั่นใจมากๆครับนะเพราะฉะนั้นเอ่ออดทนได้นานเลยเหมือนเทียนอ่ะถูกเผาไปเรื่อยๆฉันก็ยังทนได้ฉันก็ยังส่องแสงสว่างได้ตราบใดที่ยังไม่หมดแรงก็ยังทนอยู่แบบนั้นนะครับอดทนสู้ถึกอ่าใช้แบบนี้นะครับนะฝึกวิชาลมปราณมาอย่างดีนะครับอืม พี่จีบอกเลิกให้ลูกโอ้ยลูกอายุน้อยอยู่เลยพี่นะพี่อาร์วรินทร์บอกว่าชอบช่วยเหลือคนตอนนี้เป็นสภานักเรียนไปแล้วเนี่ยน้องฟ้าบอกจริงมากๆความอดทนขั้นสูงสุดนะปาบอกจริงค่ะอดทนมากสู้สุดกับทุกๆเรื่องจริงๆค่ะแม่ชีเฉลิมบอกว่าใช่ค่ะเนี่ยนะพรสวรรค์ของเขาคือความอดทนนะครับแล้วก็ยืนหยัดในสิ่งที่ตัวเองคิดว่ามันดี ถ้าสมมุติว่าชอบในเรื่องรักความยุติธรรมฉันก็จะยืนหยัดในความยุติธรรมนั้นโดยไม่ไปไหนก็ยังยืนหยัดอยู่แบบนั้นนะหรือว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าไม่ประสบความสำเร็จก็ทำอยู่นั่นแหละนั่งทำอยู่นั่นแหละจะเอาให้ได้ปล้ำให้ได้เอาให้สำเร็จให้ได้อย่างลูกสาวพี่อาวรินทร์ก็วาดรูปให้ได้ลบวาดใหม่ถ้าจะวาดใหม่ฉันจะวาดอดทนมากนะครับนะต้องยอมรับต้องยอมรับนะอ่ะและการ์ดใบสุดท้ายนะครับการ์ดใบสุดท้ายทำอย่างไรนะ น้องป้าบอกว่าอดทนเก่งมากขนาดมีเรื่องกับพี่สองห้าสองหนึ่งพออย่างนิ่งมีสติสุดแล้วค่ะอืมนะอ่ะไพ่ใบสุดท้ายนะครับแล้วทำอย่างไรเพื่อไม่ให้พรสวรรค์ของเรานั้นมันแย่ลงนะครับนับหนึ่ง นับสองนับสามคุณในการใบนี้ครับ เป็นรูปสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีหันหลังให้กันนะพร้อมกับใบหน้าที่นิ่งๆนะครับไม่ค่อยจะจอยเท่าไหร่แล้วก็มือกอดอกทั้งคู่เลยนะเออนะสำหรับไพ่ใบนี้นะครับก็ง่ายๆเลยครับเป็นคนที่ถ้าไม่เอาแล้วนะเออไม่เอาแล้วถ้าไม่แบบหมดความอดทนเมื่อไหร่นะคุณจะไม่มีอะไรเหลือให้กับคนคนนั้นเลยคุณอดทนกับใครได้สูงสุดนะครับแต่ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่อดทนต่อคนคนนั้นนะเรียกได้ว่าขาดได้ขาดเลยนะถ้าอดทนคืออดทนให้สุดแต่เมื่อสุดเมื่อไหร่นะไม่แลไม่เห็นไม่มองไม่สู้ไม่อะไรทั้งสิ้นเลยเรื่องของคุณไปเลยถูกต้องไหมครับนะนะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่แบบว่าเอ่อยังสนใจอยู่ช่วยได้หมดนะช่วยยกจะเป็นอ่าช่วยยกของช่วยยกหนังสือให้คุณครูนะนะลูกสาวของพี่อาวรินทร์อะไรเงี้ยนะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ไม่อดทนนะไม่ไหวนะก็จะหันหลังให้กับคนคนนั้นและไม่ยุ่งด้วยเลยนะจึงทำให้ถ้าเกิดว่าคุณไม่ยุ่งกับคนนั้นโอกาสในเรื่องของการที่คุณจะใช้พรสวรรค์ในเรื่องของความอดทนมันก็อาจจะแบบว่าตรงกันข้ามเพราะฉะนั้นค่ะพี่ไพ่ก็เลยบอกว่าความอดทนเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็อยากให้อดทนต่อไปนะครับสิ่งที่จะทำให้เราไปได้คืออย่าไปฟังอย่าไปรับรู้ต่อความพูดของคนอื่นที่ทำให้บั่นทอนในชีวิตเพราะฉะนั้นจงมั่นใจในตัวเองและเดินหน้าในแบบที่เราคิดว่าดีต่อไปนะครับอืม นี่โอเคน้องปานบอกอดทนเก่งมากนะครับนะพี่อาวรินทร์บอกว่าอดทนในหน้าที่ตัวเองดีมากนะครับนะปานบอกว่าจริงค่ะพ่อเป็นแบบนั้นจริงๆถ้าไม่เอาคือตัดขาดถ้าช่วยคือช่วยสุดอ่ะประมาณนี้ครับนะเพราะนั้นก็ระมัดระวังถ้าเขาตัดขาดแล้วก็คงช่วยใครไม่ได้นะโอเคนะตรงไหมครับนะน้องน้องน้องฟ้าสุภรดานะสามีหนูเป็นแบบนั้นไหมถ้าตัดขาดกับใครสักคนหนึ่งก็จะตัดขาดแต่ว่าไม่ได้ตัดขาดใครง่ายๆนะคือเป็นคนอดทนถึงขั้นสุดก่อนถ้าไม่สุดนะก็ยังคงทนไหวเออไม่เป็นไรหรอกช่างมันเถอะหยวนหยวนตลอดเวลาแต่เมื่อไหร่นะที่แบบหมดความอดทนแล้วก็ต่อให้เราพูดว่าหยวนเขาก็จะไม่หยวนต่อให้ให้โน้มน้าวจิตใจแค่ไหนคนบ้านสีขาวก็ไม่ นะไม่แลไม่มองไม่ดูไม่สนใจใดๆทั้งสิ้นถูกต้องไหมครับนะนั่นคือตัวตนของบ้านสีขาวเนี่ยนะครับนะน้องฟ้าบอกสามีแบบนี้เลยไม่เอาคือไม่เอาเออส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนั้นนะครับนะแต่ว่าใครที่เลือกให้กับลูกๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่อาร์วรินทร์หรือว่าพี่จีนอาจจะยังไม่ชัดเจนเพราะว่าน้องยังเด็กอยู่เนาะนะแต่บอกเลยครับว่าเขาจะประมาณนี้แหละแต่ความไม่เอาคือไม่เอาของผู้หญิงกับความไม่เอาไม่กับไม่เอาเนี่ยของผู้ชายมันต่างกันนะเออเนี่ยก็ประมาณนี้นะฮะอืม โอเคพี่อาร์วรินทร์บอกใจก็อยากให้เขามีความอดทนอยู่แล้วค่ะอยากให้เขาเข้มแข็งจริงๆเขาเข้มแข็งเมื่อเวลาเขาอยู่ในสังคมครับพี่อาร์วรินทร์แต่เมื่อไหร่ที่เขาอยู่กับคุณแม่เขาจะอ้อนคุณแม่ครับเพราะคุณแม่เป็นสิ่งที่พักพิงหัวใจของเขาครับพี่อาร์วรินทร์เนาะโดยประมาณแบบนี้หมอว่าถึงบอกไงว่าถ้าเกิดว่าตัดความเป็นแม่ลูกออกไปก่อนน่ะเราจะเห็นว่าเขาเป็นคนอย่างไรแต่เมื่อไหร่ที่มีเรายืนอยู่จุดนั้นเขาก็จะทิ้งตัวใส่เราเหมือนกันก็อย่างอย่างคุณพ่อของน้องป่านอย่างเงี้ยเวลาอยู่กับคุณแม่คุณพ่อก็จะแบบมีอาการเนี่ยเอออ้อนๆแม่หน่อยแต่ว่าอ้อนแบบผู้ชายนะหรือแม้กระทั่งสามีของน้องฟ้าก็เหมือนกันเวลาอยู่กับน้องฟ้าก็เหมือนกับโอ้ไม่ไหวนู่นนี่นั่นอ้อนๆหน่อยเล่นๆหน่อยประมาณนั้นแต่เมื่อไหร่ที่เขาเหล่านี้ออกไปอยู่ในสังคมเขาอยู่ได้และอดทนได้ดีกว่าอยู่กับเราแน่นอนครับแต่เวลาอยู่กับเราอ้อนเราทุกคนเลยครับ